นุชออกไอ้นุชออก
เห็นไหมเขาเล่นเล่นได้ไหมเล่นสู้เขาไม่ได้
นดออก
ไอ้ไปก็ไม่สนใจเวลาครูอยู่ไหน
นั่งลงนั่งลงให้หมดเลย
นั่งออกออกออกมา
ต้องมาหาครูไม่ใช่ไปอยู่ตรงนู้นครูจะให้ลงได้ไง
นั่งลงไอ้นุช เขาเขาถ่ายวิดีโอแล้ว
มันยังมีครูอยู่ครูใช่เจอ
ก่อน พร้อมนะ
เอา
เดี๋ยวออก
เอาเต็มที่
ตังมึงไม่ต้องไปนั่ง
รถ รถ ประตูประตูเตะเนี่ย
ไป
โฟกัสเอ๊ะเตะกันเลย
ตุ้ม เขาเอารุ่นมอมาเล่นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่กลัว
ปั๊ม
แม่งเคลียร์อย่างเดียวแล้วกองหลัง
เออดี
มันเขา
โอ้โห
ที่จริงฟาว
เบียดไอ้เลยไอ้เบียดเลย
ก่อนก่อนบึ้ม
กล้าเล่นกล้าเล่น
ก่อนบึ้ม
ดีไป
เขาจุดบอลให้เราเว้ย
ตามสูตรแทง
อุ้ย
ดึง ดี
นี่สวย เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เต้เอ้ย
กูเก็บเสียสิบบาทอีกแล้ว
เอาดีดีแบบนี้แหละ ให้เป็นธรรมชาติเล่นให้สนุก เอาน้ำมาให้กูหน่อยมาให้กูขวด เอามาสักสองขวดด้วย
สปอนเซอร์นะครับ
ไอ้กอนกูขอสักสองสกอร์ก่อน
อย่าบังไปอย่าบัง
ฮะ ใคร
วอลเล่
ผู้ชายผู้เอ้ยผู้หญิงนะ
แบบคะแนนโคตรห่างอ่ะ
เฮ้ย
แบบของเขาไม่ถึงสิบอ่ะของเราไปยี่สิบห้า
เออ ไอ้ไอ้มัธยมใช่ไหม อ๋อ
มันเล่หรือแหละ
ปฐมแพ้
กับยมแพ้ กับยมแพ้ เนี่ยเดี๋ยวรุ่นเราเนี่ยมัธยมไปเตรียมทีมดีๆ
แล้วเขาจะกลับวันไหนเอ้ยกลับตอนไหนครู
อย่าไปสนใจอ่ะมาเร็วช่วยกันแม็กตาม
เบอร์แปดแม็กเบอร์แปดเบอร์แปดสวยแม็กเขายิงอย่างเดียวเลย
สวย
ไปฟิล
ได้
บอลไปแทงไปตามช่องไป
เรียบร้อย
โอ้
มันวิ่งไม่ทันไง
มันจริงไอ้ก่อนมันวิ่งเร็วกว่า
เอาดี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 
เออแต่ทำไมมันวิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ เชียร์ไปนานเดียว
วิ่งขึ้นวิ่งลง
ดูตัวด้วยดูตัวด้วยไอ้
ถอยนี่
ดูตัวด้วย
ถอยนี่
ไอ้ป้า กัน
ตัวอะไร
ก็ไล่กัน
รุดแล้วสวยแล้ว ว้า ยิงขามคาน
เราก็ใส่ใส่กล้องนี้ ก่อน ถอยดิ
เฮ้ยรุ่นนี้มันยังดีอยู่ครู
มาอยู่ตรงนี้มาดึงบอลดึงบอลถอยดึงบอลอ่าดึงบอลขอบอลด้วย
มึงเล่น พยายามให้เล่นริมเส้นให้ได้อะ
อ่า ฟิว เฉียวไปเฉียวไป
เออมึงเล่นริมเส้นให้ได้อะไอ้กอน
เฉียวไป
ไอ้ก้อนเล่นริมเส้นให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเขาเคลียร์บอลออก
เล่นริมเส้นให้ได้อะ
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมา
อะเองจะได้เปรียบ คือก็
ไป
เฮ้ยริมเส้นเฮ้ย
เอาบอลลง
มันเล่นกองกันอยู่ตรงกลางไม่ได้ตรงเนาะ
อืมเขาแย่งได้
อืมเขาแย่งได้
บัสเร็ว
เต้
บาสเอ้ยกูบอกแล้ว
ขอเขต นี่
เฮ้ยที่โรงเรียนเขานะ
มึงทุ่มผิดใช่ไหม
นะครับเขาเอาขาเข้ามาในเส้นนี้นี่ เนี่ยครับ
โรงเรียนเขาเอาเข้ามา
เอ้าเฮ้ย
อุ้ยไม่ทุ่มไกลว่ะ
เคลียร์ สองคนแล้วนะ
ทำไมเดินมาแล้วทุ่มอ่ะ
เคลียร์ออกเลย เนี่ยบอกจะเคลียร์ออกหลัง
มันเสียวเนาะ
มันเสียวเวลาลูกเปิดอ่ะ
ทำไมทำไมเขาเดินมาแล้วทุ่มเลย
ก่อนลง เต้พอ
บอลเล่ใครแชร์
ที่เขาส่งตัวใหญ่มาบังไอเต้เนี่ย
ตามตัวเลยแม็ก ตามตัวเลย ก่อนตาม ตามตลอดตามตลอด ตามตลอด มันชนะอยู่หรอกแต่ว่าอยากให้มันชนะเยอะๆไอ้พวกเนี้ย
ใช่ครู มันจะได้แบบ
อืม
มันเล่นเต็มที่แล้วครูปีหน้าก็
อืม มันเล่นดีแล้ว ก่อนหัวเข้าไป
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้
ไป
รุดแล้วจ้าเร็วสุดยอด
า
เป้บุเป้
ปะเป้
อุ้ย
มันโดนเคลียร์เตะขานั่นน่ะ เจ็บแผลลดลงไหมฟิว
หายเร็ว
มันยังไม่หายเป็นแผลอยู่
เบอร์แปดอ่ะ
เย้แม็ก
เฮ้ย คอเด็ด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เข้าไม่เข้า
อุ้ยมึงเกือบสกัดเข่าประตูเจ้าของ
เมื่อกี้เรามีโอกาสแล้ว บัสถอยลงไปอีก ถอยลงไป เตะ เตะ สายเลยสายเลย สายเลย
คนโคราช
เพราะเขาเริ่มหัวร้อนแล้ว ใช่
มันสู้เราไม่ได้หรอกดูจากตัวแล้ว
ใช่
แต่เรามันเล่นไม่ได้ยังไม่ได้
ตัวใหญ่แต่
อืม
ประสบการณ์ยังไม่มีเนี่ยยกขา
เหมือนก็ไม่ค่อยเล่นนะเนาะ
แทง เฟี้ยวไป โอ้
อุ้ย
ย
ก่อนมึงไม่เลี้ยงไปอีกวะ
ถ้าเกิดไปเออ
ไอ้อย่าปล่อยนะ
เออ
มึงเลี้ยงไปได้อยู่นะเมื่อกี้
ไอ้ พยายามมุออกข้างออกข้าง
นะโมเนาะ
ตัวเท่ากัน
นะ
มึงใหญ่กว่าเขาพร้อม
ก่อนดูด้วย
สูง
ดู
ออนเบอร์ห้าห้าห้า
ดู ดู
ห้า
ดู
น่ะ
ก่อนอย่ายืนอยู่เฉยดิ
เฮ้ย
ไม่เขาไม่เขาไม่เขาไอฟิวช่วยอยู่
อ๋อ เฮ้ย
มาแล้ว
ถ้าเกิดไอเต้นะเป็นจังหวะไอเต้นะไอฟิวเจี๊ยบตอนนั้นน่ะครู
เออ
ครู ดูฟิวอะ
ฟิวมันเจ็บเหรอ
เจ็บแล้ว
เย็ด
ไม่เล่นไป ปีหน้ามันจะเป็นตัวหลัก
เซฟอย่างเทพ
ไอคิวก็กูครับ
ช่วยเขาครองทีมแล้วล่ะ
กูครับปีหน้าไอคิวก็อยู่
นั่นแหละดิแทงไปเลย
เฮ้ยเล่นท่าด้วยยิดแค่
แม็ก
อ่าหลอก
ไอ้มันหลอกให้ประตู
หลอกก็หลอก
โฟกัสยาวเลย แทง
ยิงเส้นเรียบร้อยเสียอีก
ไอ้กอนยังแทงไม่ได้ แทง
ต้องสั่งของกันเลยวะ อาจารย์เงิน
ไม่ขี้เกียจมึงเอา
เบอร์ก้าเขาบอกว่าอาจารย์
คิวซูนขึ้น เออ
ไปดิ
เบียดขึ้นเบียดขึ้น
ร้านนี้หน่อยดิ
หลังอกด้วย
เดี๋ยวสปอนเซอร์
ก่อน คิวเอเต้
ไอ้พาแม่งพูดอยู่คนเดียวแม่ง
ไอฟิวเก็บด้วยนี่ฟิวไหวไหม ไหวไหม
ไม่ได้ก็ไอ้ขึ้นหน้าแล้วก็เอาไอ้การลงไอ้เอาไอ้เตยลงก็ได้
เฮ้ย
เย้
ไม่เป่าไม่เป่า มึงไม่เปียก
ดีแล้วครู
อยากให้อยากให้มันเล่นอย่างนี้แหละเวลาซ้อมซ้อมยังไงเล่นอย่างนั้น ไม่ได้เรื่องเลยสิบปีแล้วดีดีดี
เต้กูไม่ได้ลง
ว่าพี่เตยนะครับครู
แม็กตามเลย
ที่ตั้งเยอะมันเปิดติดกัน
มงมง
เพียวเชียร์
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้บอลหล่น
บาลละเข้า
บัต รอก่อนบัต
เริ่มเริ่มโมโหแล้ว
โอ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
เริ่มโมโหแล้วไอ้นี่
แม็ก ย้ายห่างย้ายห่าง
ไอเต้ไอเต้ไอเต้คือ
ไอ้ดันขึ้นอีก
ไอ้อะ
พอ
เฮ้ยมึงเห็นนักมวยไหมไอเต้แม่งชูทีม
ไป ไป
ไอ้ไอ้ไอ้อ้วนก็นั่นอ่ะ
เฮ้ยมันมองเราแล้วมันอยากเปิดแล้วว่ะ
เอานั่ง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 
เขาไม่ชนะอีกแล้วกู
มันอยากเปิดแล้วว่ะ
ดูพี่แบ๊กอะ
เฮ้ยไอ้ไอ้นาทีจะบัง
ไม่ชนะหมดเลยอะไม่ต้องอะชนะทุกรุ่นอะ
ถ่ายวีโออยู่
เอ้ย เดินไปเดินมาชนะยังเนี่ย
เออ
ชนะแล้วครับ
เอาชนะเอาชนะให้เล่นเอา
เอ้
ไม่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 สองขวดหนึ่งคน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอาอาการอะไรเนาะให้พี่ดู
ห้ามเอาสปอนเซอร์
บอล
ก็เอ็มร้อย
เฮ้
เออ
เหมือนมึงรีบอะ
โอ้ยนี่มึงจะมาเบียดกูทำไม
ครูครับอย่าบังครับฉากนี้
โอ้ย
เบิด แดง พอใจก็ทีมนี้ยังครับ
ฮะ
ทีมนี้พอใจยังครับ
โอ้ใจไรควายสองศูนย์เลยมั้ง
พอใจอยู่เอา
แล้วทีมไม่กินเหรอ
โทษอ่ะ
มึงทุ่มไม่ถูกด้วยนี่
ครับผมรู้ครับเบอร์หนึ่งชื่ออะไรครับ
มึงไม่ต้องพูดหรอก
ทำไมเขาไม่เป่าอ่ะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราว อะไรบอล
โอ้โห
ไม่กล้าเข้า
ไม่เข้าใจเลย
เห็นไหม
มันไม่กล้าก็บอลครับ
เห็นเขากล้าเล่นไหม เออ
ผมกล้าเล่น
มึงเห็นไอ้ปอเต้ไหม ช่วยปอเต้ได้ไหมตัวใหญ่กว่ามันยังจะใส่เลยน่ะ
ไปไป โฟกัส โฟกัสพยายามมองโปเต้นะ
โอ้ยเหี้ยไม่งง
อ่ามองโปเต้แล้วก็ดูนะ
โปเต้มึงพยายามมองเบอร์เจ็ดนะ
อ่า
เออโปเต้มองเบอร์เจ็ดนะโปเต้
โฟกัสไป
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ปอกแขนหายไปไหนวะ
สวยสวยกลับมา
อ้าวปอกแขนมันหายไปไหน ทีมไม่สู้ได้มั้
เกี่ยวกูไง
ว่าต้องให้ตัวอื่นลงสวยไหม
แม่งพักไอ้โปเต้น้อยไอ้เหี้ย
ดีนี่ไอ้แม็ก
มือพักอ่ะ
เบอร์เจ็ดอ่ะ
ดีแม็ก
กูเตะมึงเตะ
ดีดี
กูทำไมมันเล่นอยู่ในนั่นอายุสิบปีไม่ได้อะ
มีแม็กกาเล่นอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยเขาไปจ่ายกันแล้วเขา
นะ
ทำไมมันเล่นอายุสิบปีไม่ได้อะ
เอาแค่นี้ไหมเขา
โอ้ยเหมือนกันหมดแหละเราเราเล่นไม่ได้
เปล่ากรรมการในฟาว มึงจะได้กี่ลูกแม็ก เมื่อกี้เนี่ยมันทำก่อน
สวยครับ บุ้งเออ
เอาฟังท่าไหนวะนี่
เฮียแม็ก
เออจับหูเลย
เออ
ไป ดี
ไว้
เฮ้ย ยิง
โอ้ย
โอ้ยอย่า
มีแต่ลูกเราซ้อมไปหมดเลย
มาแล้วมาแล้วนี่นี่ดูนี่
เฮ้ยสวยสวย
นี่ดูเฮ้ยโคตร
อุ้ย
เด้เด้เด้
ประตูแม่งโอ้
แบบนี้แหละ
สุดยอดสุดยอดถือว่าใช้ได้
เขาดิ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เน้นเตะบอลทำไมล่ะเนี่ย
แม็กเชียร์
ตายอย่ามั่ว
เห็นไหม
อะไร
ขวา
acting หรือเปล่า
ไม่ออกไม่ออก
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยขอโทษเพื่อน
ไอริส
ครูครับมันวิ่งชนศอกเองครับ
ฮะ
มันโง่ครับวิ่ง
เหรอกูไม่เห็นกูมองบอลมานี่เมื่อกี้
ไอคอเลตเจ็บแล้วครับ คอเลตสู้ไม่ได้แล้ว
หัวไปทำอะไรมาครับ
อ่ะดูบอลดูบอลก่อนดูบอลอย่าเบ้อมา
วิ่งได้แล้วคือเหล็กโอ้ยอ่ะเขาเหล็กเล็ก เป็นวีชนศอก
เนี่ย
แบบนี้ก็ได้ฟาวนะ
เรียกฟาวล์เลยฮานี่
ผมว่าขอใช้
มันวิ่งตามเองครับครูเวลามันเรียกไปอะ
ผมว่าขอใช้กี่นาที ต้องเอาคืนแน่นอนในเบอร์นั่นอ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อย่าดูเถอะกรรมการเขาเนาะ เรียบร้อย
ก่อนมา ก่อนเต้ไป
ยกได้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 
ยกไป ไอ้บาสอะบาส บาสมี
สวยสวยเมื่อกี้โกจะของไงแล้ว
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็น ไม่เห็นไม่เห็น
กูเป่าเองแม่งเลยนะ
ไม่ได้ใจเลย เอาดิวีด
ปีดเฮ็ด
มันมีโอกาสมันยิงไม่ได้
มันได้เล่น
เดินวีดแฮนแฮน
เล่นได้ขน มันเล่นได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วครู
ไอ้เต้ยังไม่ได้ลงเลยนะ
เออมันกล้าเล่นมันก็ดีแล้ว แต่ว่าสิบปีเนี่ยนะมันเสียใจเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ครับ ครูเหมือนธนูแทงหัวใจอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มารับทิปแล้วรับทิปรับทิป
มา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 
ใครดีวะไอ้เหี้ยกูเสียไปอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยรับทิป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เตะมาเตะ
ได้กินน้ำ
แม่
ไอ้เต้มึงยิงเหรอเต้
ครับ
เอ้ยเต้เต้
มีแล้วมีแล้วขอประตูหนึ่งนะ
สิบบาทนะ
อ่ากิน
เฮ้ยกินไม่ได้
ว่าผมขอเข้าแทน
อ่า
กูขอกู
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปก่อน
ไอมอนครับไอมอนน่ะ
เข้าไปก่อนตีตีขวาก่อน
นี่เจสติ๊ก
เฮ้
มีใครอีกมีใครอีก
ไอ้แบงค์ครับ
เอกมอน
ไอ้เนี่ยครับมันยังไม่ได้เล่นเลย
ข้าไปเต้ยเหรอครู
ออกฟิตแล้วเว้ย
เต้ไปดิ ไปวิ่งไปสองรอบ
เฮ้ยซับปากกลางเอาคืนครับ
ครับน้ำยาฟิตแล้วเหรอเว้ย
ความน้ำมันเหรอครูล่ะ
อย่าพูดมาก
เนนหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ดิ เออได้แล้วยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่สิบ
กระตุ้นอารมณ์กระตุ้นอารมณ์
วัดดิ เซฟลูกละบาทเฮ้ยวัดดิ
เฮ้ยเฮ้ย
บอลไหวไหม
มาทำไมอะ สตั๊ด
ขาสูงยกขาสูง
สตั๊ดสตั๊ดทีมหน้าเนี่ย
ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาขาตัดแล้วปั๊บเหนียว
อ๋ออ๋อ
เอาเอาใส่
วันนี้ตัวนี้ก็
แข่งมันเนี่ยนะต่อยเจ้ากูเต็มหน้า นี่สามศูนย์แล้วฟู
มัดลุ้นเลย แม็ก
เฮ้ยเข้ากดดันครูครูครับบอกมันเข้ากดดันเลยครับ บอกพวกไอ้เต้ครับ
อืม
ไม่ถึงนะ
สกอร์วัสั้น
ถ้าถึงแล้วว่าเขาว่ะ
มีแม่งต้องมีต้นไม้มาถึงจะโหนถึง
ใช่ รอเปลี่ยนได้ การนะ
เฮ้ยมึงอย่าไปว่ามันเยี่ยมเล่นเก่ง
ควายมัน
บอลไม่ไหวเลยเหรอ
นี่เล่นเก่งกว่าเยี่ยนี่
เอาสุดท้ายเร็วๆไหวไหมไม่ไหวเลยใช่ไหม
เป่า มึงอยากจะกินท่อมเนี่ยเดี๋ยวกูจัดให้เลยอย่าพูดเหี้ย
โอ้เป็นยังไงเบอร์รี่บอลเนี่ย
ไอ้ฟิวแม่งเหมือนเล่น
อะไรครู เล่นแต่เปตองแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าลำสะพุงเพิ่งโดนด่าไปหมัด
ทำไมล่ะ
รอบแรกรอบแรกเขาเล่นไม่ดี สับปะกั้งนำไปยี่สิบกว่า เขาได้แค่สิบกว่า พอทีนี้โดนด่า
สวยฟิวไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โดนด่า เดียวคนเดียว เนี่ยมันกล้าเล่นกันเนี่ยมึงดูมันเนี่ย
มาเดี๋ยววางเข้าไปแถวสอง
ถ้าเกิดรู้จักกันนะกูกล้าเล่นเลยแหละ
มา ขอบอลขอบอลเมื่อกี้ขอบอล
ขอนี่นี่
ขอบอลเลย
นี่
นี่
นี่น่ะ
นี่อ่ะโอ้ ที่มึงอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
นี่ ไอ้บ้าส
ครูครับเขาลูกที่สี่เลย
สวยสวยช้าไปหน่อย
ออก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 ไอ้ออก
ไอ้ ไอ้เร็วกว่านี้
เออ นี่นะขอบอล ขอบอล
เออให้สมกับมีแว้นรถ
การโชว์ฝีมือกูดูหน่อย
การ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 ช่วยไปเกณฑ์
การแล้วมึงเข้าไปทำไม
ลงไป
มึงดูเขาดิ
ลงไป ปล่อยให้โปเต้คนเดียวโปเต้ยืนเลย การลงไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังไอ้ปอนปอนอย่าบัง
การห้า
หัวไอ้โมอะ ไอ้เร็วไอ้ ริมเส้นมาเลย
บึ้ม บึ้มเอ้าเบ้า บึ้ม
โอ้ยนกหวีดแล้วนุ่นแม่งนี่
กูกูหลอนกับนกหวีดนี่แหละกูนึกว่าเขาเป่า
โอ้โห
เฮ้ยการเลย
ไม่จำวะ
ไอการมาต้องเล่นหลังเลยครับ
ครูคะดูมันยิงเข่ามันแอกกันเลยครู
ไอการต้องเล่นหลังครับหลังโกเลยครับ
ประตู
บอกเลย
เต้มา การการ ช่วยเราเล่นปีนะ
กองเชียร์โคตรดังอ่ะ
ลงช่วยนะมาเร็ว วิ่ง
เอานอนบ่อย
ไอการครูแม่บ่อยมึงเล่นหลังอ่ะหลังโกอ่ะ
น้ำมันมวยอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยปีกเรามานี่
เนี่ยปีกเนี่ย
เฮ้ยถุงเท้าขอท่าขาวทีเลย
เฮ้ยมันยังไม่ได้เล่นเลยมึงดู ของจริงอะนี่ อย่าลงอย่าลงโถ
ไอ้นี่มันต้องเล่นหลังครับตัวห้าเนี่ย มันเล่นหลังดีครับ ผมเห็นมันเล่นแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวพักไอ้เต้ดีกว่าเลย
เก็บตัวเข้าไปก่อนทัว
มาลงแทนเต้ครับ
เต้เต้ เดี๋ยวอีกหน่อยคุยจะให้มาพักเหนื่อยนะ ไหวไหม ไม่เล่นดีกว่า
เดี๋ยวรุนน้ำครับ
สุดท้ายแล้วล่ะ ไม่เล่นเต็มที่ ไม่ต้องเก็บ
โดนแล้ว
ประตูแม่งเซฟดีว่ะ
เต้ตาม
การที่เราเล่นเราต้องทุ่มเทให้บอลนะ
สามสิบสามสิบ
ตามตัว
ให้ทีม
เฮ้ยมึงขอบอลดิ
โอ้ใครตีวะ
ไปใครเทไป
ไอ้ตามเอาบอลออกดิ
ค่อยเตะเข้าไป
ไอ้นู่นนู่นไอ้
เวลาเตะไม่รู้เรื่องเวลาไม่ ได้อะไร
เฮ้ยเราซ้อมผมดิ
ไอ้ตัวสูงกินเองดีเลย
อ้าว
ในการไหนมึงบอก ไหนมึงบอกมึงไม่กินในการ
ไอ้นิวรับผิดชอบ
หน่อยกูบวชมาเนี่ย
ถุงมือ อย่าให้หาย
ยังไงก็รับได้
เต้ยืนเลย
เขาบอล
บัส เต้นะ
เสือมึงยัง
พอ
ไอ้นั่นมันเกี่ยวบอลแล้วมันเลี่ยงมากูจะ
มองไอ้เต้นะ
คิดว่าได้เลยแหละ
มองเต้นะ
ไอ้เต้มันจะเปิดระเบิดเจ็ด
โอ้ยมันจะกินได้ไง
เบอร์เจ็ดมันไม่สู้หรอก
เบอร์เจ็ดกับเบอร์เจ็ดอะทำไง
เอาเร็ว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 มา เร็ว
เบอร์เจ็ดไอ้เหี้ย
ฟิวเหรอนั่นไหน
ไอ้ไอ้ไอ้บาสมัน
เร็ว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 
ดูละ
ออกไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
รุดแล้วมึงรุดแล้ว
ไอ้บัสดูไป ได้ขึ้นไป
ริมเส้นริมเส้นริมเส้น ไปแล้วหลุดแล้ว ฟัง
อ้าว
มันหาเพื่อนรอเพื่อนไงอยู่นะ
อุ้ย
โอ้ยดีละ
มันไม่มีตัวเติมมาหัวมันไม่มีตัวส่งไง
อะไรครูอะไรดีวะ
เฮ้ย เคลียร์ดิ
ประตู กู เอาไม่พร้อมนะนิน
กูบอกอย่าอย่ากินน้ำท่อมเฮ้ย
แม็ก อย่าให้เสียอย่าให้เสีย
แก้ววันครับ
ชื่อครูอย่าให้เสีย
นำกี่ลูกแล้วสอง
สาม เอ้ยเล่น
ไอเต้แม่งได้อยู
เล่น่เล่นใช้สมองหน่อยน้ำเหล้าอ่ะ
ไอเต้มันได้ลงไปมัธยมไหมครู
บึ้ม
ขึ้นไปมัธยมไหมครับ
ปีหน้า
บึ้ม
ดี
อ่ะตะตะตะ
มัธยมทีมครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ฮะ
มัธยมมีทีมแล้ว
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ผมคงจะไม่ได้แข่งนะ
ฮะ
ให้ทีลงดีกว่า
ผมคงจะไม่ได้ พอยังคงจะไม่ได้แข่งหรอก
มึงก็เล่นบอลเล่
ใคร
เฮ้ย
ดี
ไอ้เหี้ยกูเสียยี่สิบแล้ว
มา
สี่
ไม่เสียไม่เสีย
ลูกแล้วนะ
เต้
ดีมาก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 
พี่โมครับยี่สิบ
เอา
เต้ดิ เต้กูเสียมึงยี่สิบแล้วนะเต้พี่โมครับ
อันนี้แหละกล้าเล่นสุดท้าย
เต้
ยี่สิบยี่สิบแล้วนะ
ยี่สิบ
เต้ยพยายามใส่ไหม
เต้
เต้เต้
พยายามที่เขา
กูขออีกลูกนึงแบ่งกูสิบบาท
เต้ ไอ้เต้
เออ
กูไม่เอาหรอกกูไม่เอาหรอกละ
ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนมาลงเถอะครับ
เฮ้ย ขากล้อง
เดี๋ยวผมเสียเยอะครับ
ดูครับเอาเต้ออกดีกว่าครับไอ้โมมันเป็นไอ้รวยครับบ้านมันเปิดอัดฉีดครับล้างรถ
ดูบอลดูบอล
เออเอ้ยเออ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 กินน้ำมีพลัง
เอ้ ย เอ้ย
เฮ้ย
ไอ
เอ้ยเอ้ย
อืม
ฉลาดจริงๆ
เท่าไหร่นะสี่ศูนย์นะ
เอ้ย เอ้ยเอา
ครับสี่ศูนย์
เต้กระชาก
เต้
มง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 
ริมเส้นไปเลยเต้ริมเส้นริมเส้น
เต้ปล่อยเลย บาดไป
เฮ้ย
เอาไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
เฮ้ยอย่าบังกะ
ไปสามตัวสามตัว
อย่าบังอย่าบังกูไฮไลท์
เร็ว
โอ้โห
สวย
ดีดี
เกือบได้ไฮไลท์เนาะ
เกือบได้ไฮไลท์แล้ว
อะไรนะ
อย่านะวัว
กูแม่ขึ้นตลอดเลยเขากำลังไล่ไฮไล
อันนั้น
เฮ้ยสิบลูกนี่น้ำ
ท์ไปลูก
ได้ขวดดิ
เนี่ย
โอ้โ
เฮ้ย
อุ้ย
หนิดเดียว
ปั่นครับบูโน่บูโน่บูโน่ปั่นออก
บูโน่ฟาร์นันเดส ว่า ไอ้โน้ตมันไปปีนต้นไม้เลยครับ
บอกว่ามึงจะไปปีน
อีกโน้ต จัน
กูสอบอยู่ห้องแรกเลยตอนห้องนั้น
ไอ้โน้ตไปปีนต้นไม้เล่นดิ
ครับห้าศูนย์กูเสียมาร้อยหนึ่งเนี่ยครับ
ห้องแรก
นะ
ห้าศูนย์
โอ้กูเสียเยอะเลย บาใจเย็นลองดูดิ
บาทออกแล้วจังหวะนี้
ยิง โอ้โห
มันยิงตรงตัวมันอีกแล้ว
หลังช่วยหน่อย เออ
เอาแล้วกูจะเสียอีกสิบบาทไหมเนี่ย
บาดอะบาดอะบาดอะ
โอ้โห
ชาชาชา
ห้อยเพชรห้อยเพชรห้อยเพชร
นาทีทองแล้วมึงก็ชา
ฟิวดึงเขาฟิวดึงเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรตัวมึงสูงกว่ามัน
บาดเชียวบาด
แล้วเออ
มันเออ
บาด
โอ้ขาพลิกเลย
ดีดีดี
มึงดูตัวเขาดิ
โมยี่สิบโมยี่สิ้
เอ ย
บ
เตรียมน้ำเตรียมน้ำเตรียมน้ำ อ่ะเตรียมน้ำทีละขวดให้